เอวิร่าโคราชสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะอยู่กับน้องอ๋อมเช่นเคยค่ะอ่าหลังจากที่นะคะมีลูกค้าของเรานะคะ ใช้เตารีดไอน้ำของเอวิร่าเราค่ะ
ครับ
ก็ได้มีคำถามนะคะ สอบถามเข้ามาอ่าเกี่ยวอ่าเกี่ยวกับตัวเตารีดไอน้ำนะคะ ซึ่งอ๋อมนะคะก็ได้มีการให้คำตอบลูกค้าไปในบางส่วนแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะมีช่างประจำที่ศูนย์ของเรานะคะ มาให้คำแนะนำลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้พบกับพี่ธรนะคะ พี่ธรสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ อ่า ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าโทรเข้ามา หาออมออมลูกค้าเขามีปัญหาอะไรครับ
อ่าส่วนใหญ่นะคะหนึ่งเลยค่ะเป็นของเรื่องฝาเตารีดค่ะพี่ธรลูกค้าก็มีการสอบถามเข้ามาว่าอ่าไอ้น้ำออกที่ฝาเนี่ยค่ะพี่ธรเกิดจากอะไรได้บ้างแล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขเบื้องต้นได้อย่างไร
น่ามันเป็นยังไงครับ
ค่ะ
อ่า มีเดี๋ยวแนะนำให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะเผื่อจะช่วยได้นะครับ
ค่ะ
อ่าสำหรับลูกค้าที่ใช้นะครับ มันจะมีรุ่น สามสี่ศูนย์ เนาะ ห้าสองศูนย์ ห้าสี่ศูนย์
ค่ะ
ฝาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีเปิดนะครับ กดลงนะครับ หาล็อกนิดนึง นะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนขึ้นมานะครับ ทีนี้พอหมุนออกมาแล้วเนี่ย มันจะมีซีลยางอยู่ตัวหนึ่งเนาะ สีแดงๆตรงนี้นะครับ คือโดยส่วนใหญ่แล้วที่ว่าบางทีเปิดแล้ว อ่า พอเห็นซีลตัวนี้มันยุบมันแบนนะครับ
ค่ะ
สาเหตุมันอาจจะเกิดจากตรงนี้ที่ว่ามันจะมี ไอหรือว่าเป็นลมออกมานะครับ
ค่ะ
โดยทีนี้ถ้าเราจะ save ตัวนี้ครับ ทีนี้วิธีการปิดนะครับ อ่า เราควรจะปิดนะครับ ตั้งฝาให้ตรงเนาะ แล้วก็หมุนลงไปนะครับ ทีนี้พอมันเริ่มฝืดแล้วก็กดลงไปนะครับ หาล็อกนิดนึง อย่าให้มันเด้งนะครับ แล้วก็กดหมุนเข้าไปนิดนึง
ค่ะ แล้วก็หมุนนิดนึงอ๋อค่ะ
นะครับ อ่า ทีนี้ก็อยู่แล้ว ทีนี้ถ้าเราจะเทสว่าอยู่ไม่อยู่ เรา ลองหมุน
หมุนทวน
หมุนทวนกลับมา
ค่ะ
ถ้าฝามันไม่ขึ้นตามมา ก็แสดงว่าปิดอยู่แล้ว
ปิดแน่นแล้วค่ะ
นะครับ ทีนี้โดยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าบางที อ่า ปิดแล้วหมุนแรงนะครับ คือ พยายามใช้ห้านิ้วอะครับ กดลงไปแล้วหมุนเลย มันจะแรงมาก
ค่ะ
ทีนี้
แรงกดมันจะเยอะค่ะ
ใช่ครับ ก็คือจะแนะนำ อ่า มันจะมีสองวิธีเนาะ สอง คือหนึ่งอ่ะ อาจจะใช้สองนิ้วอะครับ เห็นไหมครับ ฝาเขาจะออกแบบมา
ค่ะ
ให้ใช้สองนิ้วนะครับ บิดแรงได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ หรือ ถ้าถนัดข้างขวาให้เอาซ้ายหมุน นะครับ
ค่ะให้เอามือซ้ายหมุน
มันก็จะช่วย ไม่ให้หมุนแรงเกินไปจน
ค่ะ
ลูกยางตัวนั้นจะฉีกขาดง่ายครับ
ค่ะ
อือฮึ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคำแนะนำจากพี่ธรในวันนี้หากลูกค้าท่านใดนะคะมีคำถามเกี่ยวกับการใช้งานเตารีดหรือว่าจักรเย็บผ้าของเอวิล่านะคะสามารถคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะหรือจะสอบถามเข้ามาใน inbox ได้เลยค่ะแต่หากลูกค้าท่านใดนะคะต้องการที่จะขอคำปรึกษาขอคำแนะนำนะคะสามารถโทรเข้ามาที่ศูนย์บริการของเราได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง เก้า ห้า แปด หก สี่ หรือ ศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าหกหก เจ็ดเจ็ดหกแปด ค่ะ หรือ walk in เข้ามาได้นะคะ ที่ศูนย์บริการเอลวิร่าโคราช อยู่ฝั่งตรงข้ามบขสใหม่ค่ะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเพจเอลวิร่าโคราช เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ บ๊ายบาย